อื่นเราจะมาทำมาม่ากัน
เชฟก็คือใครให้เห็นหน้าด้วย
เชฟคือพี่เดลนั่นเองเป็นแขกรับเชิญมาอีกแล้ว วันนี้เป็นวันที่2คือวันจันทร์เนาะ วันนี้จะมาถ่ายคลิปมาม่าแต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้ถ่ายเกม
มาม่าที่พี่จะกินนะคะเป็นรส
นี่ต้มยำกุ้ง
ไม่ใช่รสกุ้ง lobster spicy วันนี้พี่จะกินห่อหนึ่งก่อนสองห่อเลยดีกว่า มีสองห่อ
นี่
หิวนะคะ พี่จะกินรสนี้นะคะ เมื่อวานเราไปบิ๊กซีกันมานะคะ
ใช่ เราไปบิ๊กซีกันเมื่อวันเสาร์เมื่อวานเราได้เจอเพื่อนของเราด้วย
พี่จะใช้เป็นถ้วยใหญ่นะคะ
ใช่เมื่อวานเราได้เจอเพื่อนของเราด้วย นะจริงนะเราได้เจอเพื่อนที่โรงเรียนเราด้วยนะแต่ว่าวันนี้วันจันทร์เราไม่ได้ไปเรียนใช่ไหม
ใช่วันนี้วันหยุด
ต้องวัน พรุ่งนี้เป็นวันอังคาร ก็ไปแล้ว
ฮะ นี่วันหยุดเหรอ
วันพรุ่งนี้เป็นวันอังคารนี่
ไปโรงเรียนใช่ไหม พี่เราจะแยกเส้นมาต้มน้ำก่อนนะคะ น้ำที่เขาเตรียมมาให้นะคะก็จะบอกว่าขั้นตอนที่1ที่4นะคะ ต้มเส้นให้สุกและใส่เครื่องปรุงเลยนะคะ
ใช่ก็เดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปทำมาม่านะ
พี่จะกิน2ห่อนะคะ
พี่เดวเขาจะกิน2ห่อนะก็เพราะว่าพี่เดวเขาชอบ กินแล้วก็ยังไม่ขาดอีกด้วยนั่นก็คือ ถ้วยมาม่าด้วยนู่นเลยถ้วยมาม่าถ้วยมาม่าที่เห็นอยู่ไหมถ้วยมาม่านู่นน่ะ
แล้วก็ไปทิ้งขยะนะคะ
ใช่เดี๋ยวพี่เดวไปเอาปากกาแป๊บ โอเคพี่เดววันนี้เราจะมาถ่ายคลิปทำมาม่าเนาะ
ตอนนี้นะคะพี่จะต้มเส้นก่อนนะคะรอน้ำเดือดแป๊บนึง
พี่เดียวเล่นอะไรแม่
ไม่ได้เรียกอะไรแม่เลย
จะไปเล่นอะไรในครัวไปให้ลูกพัก
หนูทำมาม่ากินหนูหิวสองห่อ
นี่ ใช่2ห่อจะเป็นแบบนี้เลยนะแบบว่าน่ากินใช่ไหม
รอก่อน ถ้ากินมาตุนหน้าเลย
ใช่จะเป็นแบบนี้
ขอเตรียมตะเกียบก่อนนะคะ
ใช่จะเป็นแบบ พี่เดวเขาบอกว่าตัวนี้จะพาทุกคนน้องๆอ่ะไปกินมาม่าใช่เปล่าวันนี้ก็เลยจะวันนี้อ่ะพี่เดวก็เลยบอกพวกเราเนาะ
ใช่ เดี๋ยวพี่จะใส่ เดี๋ยวเครื่องจะใส่กระเทียมลงไปในมาม่า
ใส่กระเทียมลงไปนี่ไม่ใช่บ้านเรานะเป็นบ้านของพี่เดวเราเพิ่งมา
จะล้างกระเทียมก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะ
ใครจะมาหาเราก็มาบ้านตรงนู้นเลยนะแบบว่าที่หมู่บ้านพนาวัน ใครเจอแล้วมาที่พิกโลกเลยนะ จะเจอเราอยู่ไปที่หมู่บ้านพนาวัน
มันวนกรีนพี่น้ำไม่ใส่กระเทียมดีกว่างั้นเพราะว่ามันจะกรีนมากๆ
ใช่ อันนี้จะเป็นครัวของพี่เขา แล้วก็จะมีโปรเปเปอร์ติดกระจก เพื่อทำให้ห้องครัวสวยๆใช่ไหมพี่เดล
ใช่ค่ะพี่เดจะเตรียมใส่น้ำตาลลงไปในมาม่านะคะ
ใช่
นี่นะคะน้ำตาล ใส่2 ช้อนเนาะ
ใช่เราจะใส่2ช้อน
เตรียมไว้ก่อนนะคะพี่เนยยังไม่ได้ใส่นะต้องเตรียมน้ำตาลไว้ก่อน
ใช่ พี่เดลมีคนสงสัยว่าถ้วยมาม่าอันนี้เอามาทำอะไร
พี่เนยจะแยกน้ำออกค่ะเป็นสูตรแห้งนะคะ
ใช่เราจะแยกน้ำออกเพื่อเราจะมาทำเป็นสูตร แต่ว่าเราจะบอกไว้นะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นความลับแต่ว่าเราบอกไว้ก็บอกว่าเดี๋ยว ทุกคนจะไม่รู้
น้ำไปตั้งกล้องรอพี่เนยขอต้มมาม่าแป๊บนึง
โอเค
อย่ามาใกล้น้ำตาลเลย
ตั้งกล้องรอ